เท่จริง
คันนี้เป็นรถศูนย์ AAS ซ้ายมือครับด้านล่าง
หนึ่งแปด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 เนี่ยเลขสวย
เลขสวยเลขกำลังดีเลยนะคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจเบนซ์ MOTOR MALL ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับที่ปรึกษาการขายกันอีกเช่นเคยนะครับผมเราได้รถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน
ใช่ครับ
แล้วก็
เท่มากเลยอะ
เท่มากน่าสนใจ
หล่อจัด
น่าจับตามองมากๆนะครับ อยู่ทางด้านหลังของผมในวันนี้นะครับผมเอาล่ะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ผมเป็นเซลล์ที่ปรึกษาการขายนะครับ ชื่อตังแล้วก็
ปอนครับ
พี่ปอนก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพบกับรถเข้าใหม่ในวันนี้นะครับผมเอาล่ะวันนี้ผมขอพาเข้าเรื่องเลยละกันนะครับ
อืม
ขอพาชมกับเจ้าคันนี้เลย นี่คือ Porsche อืม อะไรต่อดี
Cayenne
Porsche Cayenne
Cayenne
อืม S E Hybrid Coupe
S E Hybrid Coupe
ชื่อยาวนิดนึง
Coupe หรือ Coupe ดี
Coupe แล้วกัน
Coupe แล้วกันอ่า
นะครับผม เป็นอีกหนึ่ง Cayenne นะครับ แต่ว่าความพิเศษของ Cayenne คันนี้คือเขาได้เป็นทรงคูเป้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจาก
ใช่ครับสปอร์ต
อืม
มีความสปอร์ตมาก
จากที่จะเป็น SUV ไซส์ใหญ่แล้วเนี่ย นั่งสบายขับสบายขับดี ตัวนี้ก็ยังไม่ทิ้งความสปอร์ตนะครับ เพราะว่าเป็นทรงคูเป้นั่นเองครับอ่ามาพร้อมกับสีขาวอะไรนะครับพี่บอล
Carrara White ครับ
Carrara White นั่นเองนะครับผมและที่สำคัญคันนี้เป็นรถที่สภาพเนียบกริบมากเป็นโฉมปัจจุบันนะของตัว Porsche Cayenne นะครับผมซึ่ง
เดี๋ยวบอกให้รู้เนาะว่าทำอะไรมาบ้างอ่า
คันนี้ อืม คันนี้ปีอะไรพี่บอล
สองพันยี่สิบสี่
อ่าสองพันยี่สิบ
รถปีเดียว
รถปีเดียวเลขไมล์หมื่นแปดนะคุณผู้ชมกับคันนี้ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีกับแล้วใสรอบคันนะ
ติดฟิล์มน่าจะเขาเรียกว่าหลักแสนเนาะเป็นฟิล์มไมดัสนะ
ใช่โอ้ติดไมดาสมานี่คือแบบ
ฟิล์มกันรอยไมดัส ใช
สุดแล้วอ่ะคุณผู้ชมดูแลรถให้เป็นอย่างดีนะคันนี้แล้วก็
่ ฟิล์มกรองแสงก็ด้วย
ฟิล์มกรองแสงก็มาใหญ่
พรีเมียมทุกอย่าง
ครับผม
เป็นตัวท็อปหมดเลย
อืมมาเริ่มกันที่อะไรดีครับไฟหน้าแล้วกันเนาะ
อ่ะไฟหน้าไป
ไฟหน้าเป็นแบบอัจฉริยะตัวใหม่ของทาง Porsche นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเอช
ใช่ครับ
ดี Matrix นะครับผม
ใช่
ซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่ของเขาด้วยก็คือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่
เป็นเส้นแนวนอนนะ daylight สี่เส้น
เรียงกันแบบนี้
แล้วก็จะมีตัวนี้อีกเส้นหนึ่ง มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ และความเป็น Cayenne Coupe ของเขานะครับ กระจังหน้าเขาก็คือมีความเป็น gloss black ผสมด้วยได้ความสปอร์ตเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับ
ใช่
กล้องหน้ารถก็มีมาให้เช่นกันนะครับ
เรดาร์เรดาร์
เรดาร์นั่นเองนะครับผมก็คือสวยงามเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดี ถัดมาด้านข้างเขาก็สวยไม่แพ้ด้านหน้านะครับ กับล้อแม็กเขาแล้วกันนะครับผมมาเป็นล้อแม็กตัวนี้เลย
ล้อแม็กเนี่ยก็จริงๆก็จะแตกต่างกับคันอื่นนะ เพราะว่าคันนี้จะเป็นล้อฟอร์สที่สั่งตัดมาเป็นขอบ
แตกต่าง ใช
ยี่สิบสอง
่
แล้วก็ได้ยาง Pirelli พี
อืม
ซี โร่ ก็คือก็คือท็อปจัดๆเลย
ท็อปจัดนะครับผม
ใช่ ครับ
Metallic Black ก็คือมันจะมีความเหมือนเป็นดำด้าน
ดำด้านดำด้าน
นะครับผม คันนี้ถ้าเกิดเรายังไม่ลืมกันนะ มันจะเป็นลายของ Turbo จี ที นะครับผมประมาณนี้เลย
อ่าใช่
แล้วก็ด้านข้างมีโลโก้ของความเป็นพลังงานสะอาด E-Hybrid นั่นเองนะครับแต่คันนี้ได้ความเป็นโลโก้ดำมานั่นเอง
อีไฮ ใช่ครับสังเกตดูว่าโลโก้ดำขอบประตูทุกอย่าง แล้วก็มือจับประตูทุกอย่างจะเป็นสี gloss black หมดเลยนะ
อืม ดำ เป็นดำ gloss black ทั้งหมดเลยนะครับผม อ่ะ
keyless มีสี่บาน
ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเป็นชุดแต่งมาให้
อ่าเดี๋ยวขอเป็นสีขาว
นะครับผม
นี่ อ่านี่โหความหล่อของมันอยู่ที่ท้ายรถนี่แหละ
อืม ใช่ สังเกตสติกเกอร์ติดรถไหมคุณผู้ชมคันนี้เนี่ย โอ้โห
โชว์ไฟนะ โชว์ไฟ
อ่ะโชว์ไฟนิดนึง แล้วก็
เท่จริง
คันนี้เป็นรถศูนย์ เอ เอ เอส แท้ๆนะคุณผู้ชมคันนี้รถศูนย์ไทยแลนด์ปกติเลย ซึ่งเอาจริงคันนี้เนี่ยถือว่าแบบเฮ้ยคุณภาพดีความแรก็ค่อนข้างที่จะแรเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ นี่นะ
อืม
โรโบคอปใช่ไหม
ครับ
เท่เลย นี่ครับ ออกศูนย์ เอ เอส นะครับ
ใช่
นี่มีโลโก้ เอ เอส อยู่สองจุดให้เลย
นี่ Cayenne
S
S นั่นเองนะครับ
S ก็คือคูเป้เนาะ
อืม
ถ้าเป็น S คือรถที่จะเป็นรูปทรงคูเป้นี่ท้ายจะลากแบบนี้
ท้ายลาก
Active Spoiler มีให้ตามความเร็วของตัวรถให้เลยนะครับ
มี หรือว่าจะเปิดก็เปิดเองได้นะ
กดเปิดจากหน้าจอได้
กดเปิดเองได้ อ่ะ ท่อคู่ด้านล่างออกจริงนะครับผม คันนี้มีสี่ท่อด้วยกัน
ท่อสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นปลายท่อเสียจะเป็น Gloss Black อันนี้ก็เป็นออปชันที่ทาง Porsche ให้มาเหมือนกัน
อืม Diffuser โอ้โห
Diffuser ตรงนี้
สวย
อ่ะ ดูท้าย ฝาท้ายไฟฟ้า Kick Sensor มีให้ เซ็นเซอร์ทุกอย่างรอบคันเนาะ เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดทุกอย่างรอบคันหมดเลย เก็บของได้เยอะประมาณนึง
ครับ
แล้วก็มีที่รองให้ทุกอย่างเลยนี่นี่รองมาหมดแหละ อันนี้พลาสติกก็ยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับ อืมแล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่สามารถที่จะลิฟต์ขึ้นลงของตัวช่วงล่างได้นะครับ ก็คือจะทำให้ตัวรถเนี่ยเตี้ยลงเวลาเราขนของอะไรอย่างนี้ปุ๊บก็จะได้ไม่ต้องยกสูงมาก
ครับ ใช่ เพราะว่าช่วงล่างของรถคันนี้เป็นถุงลม
จุงลม
นะครับผม สำหรับใครที่ยกของมาหนักๆนะ แล้วก็ไม่อยากจะยกขึ้นมาสูงตัวเนี้ยมันมีตัวช่วยได้ก็คือเป็นปรับถุงลมเนาะ ก็คือปรับตรงนี้เราจะได้ยกของได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเพจที่ไว้สำหรับกันรอยให้ แต่ว่าคันนี้สังเกตว่าจะเป็นสีฟ้าๆ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ลอกออกจากโรงงานเลยนะ ก็ยังคงกันรอยให้แบบนี้นั่นเองนะครับ
ความสูงอยู่นะ
ฝั่งสุดท้าย
memory ได้นี่กดไป
ปรับได้ความสูงความอะไรต่างๆนะครับ เปิดสูงเปิดต่ำได้หมด
ตุ๊บตุ๊บ นี่มีเสียงมันจะมีเสียงตุ๊บตุ๊บแล้วก็เป็นระยะนี้ที่จะจดจำค่าไว้ได้เลย
ใช่ครับ
เปิดปิดปุ๊บ
อ่ะ
อืม
ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่าครับพี่บอล
ภายในตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะครับ จริงๆก็จะได้ความความเท่เบาะคู่หน้าเนี่ย ปรับไฟฟ้าทั้งหมด สิบสี่ ตำแหน่ง
อืม
ให้นะครับ มี memory ให้ทุกอย่างก็คือครบถ้วนเลย พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีเป็นแบบสปอร์ตเนาะแล้วก็จะเป็นตัวปุ่มที่เป็นปรับโหมด หรือที่เรียกว่า Sport Chrono Package มาพร้อมกับตัวจับเวลาด้านนู้นตรงคอนโซลกลาง
ฟึบ
ไอ้คอนโซลหน้าครับ ด้านข้างเครื่องเสียงก็จะได้ Bose มา
Bose Surround
เบสแน่นๆ เหมาะกับวัยรุ่นที่ชอบแบบเบสลั่นๆเลยนะ อันนี้ memory ได้ สาม ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ memory ตำแหน่งทั้งหมดมันก็จะจำค่าในส่วนของกระจกมองข้างด้วยพวงมาลัยด้วยครบทุกจุดเลย แล้วก็มาดูที่หน้าจอกัน รุ่นนี้เนี่ยหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมด สอง และตรงกลางด้วย
อ่ะ
แล้วก็ฝั่งคนขับด้วยนะครับ
คอนโซลกลาง
สิบสอง นิ้วทั้งคู่
ใช่ครับ
รุ่นใหม่เนาะเพราะตัวก่อนมันจะมีเข็มอยู่ตรงกลางด้านข้างเป็นจอ ตอนนี้คือจอทั้งหมดแล้ว
อืม ครับ จอตรงนี้ก็มี
ตัวนี้เป็น Push Start แล้วเพราะก่อนหน้านี้จะมีการเป็นยังเป็นบิดอยู่ตัวนี้อ่ะกดปุ๊บ
อืม บิด อ่า
ให้
อันนี้เป็นไฮบริดนะคุณผู้ชม แต่ว่าตัวนี้ก็คือสตาร์ทด้วยเครื่องยนต์เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงท่อกันด้วย
ใช่ครับ
นี่
นี่
หน้าจอคอนโซลกลาง สิบสอง นิ้วนะครับผมก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถือว่าใช้งานค่อนข้างโอเคเลย
ใช่ครับ
รวมถึงเรือนไมล์นะ ก็เป็นแบบดิจิตอลไหนๆก็เรือนไมล์แล้ว
อ่า
อ่ะ ดูเลขไมล์กันหน่อย
อ่ะดูเลขใหม่
ซ้ายมือครับ ด้านล่าง
หนึ่งแปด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 เนี่ยเลขสวย
เลขสวยเลขกำลังดีเลยนะคุณผู้ชม หน้าแบบ เฮ้ย น่าจับจองแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
อืม ประมาณนี้
พวงมาลัยก็ดีไซน์นี้เป็นแบบนี้แล้วก็อ่ะตำแหน่งเกียร์มาอยู่ตรงนี้
เกียร์ ย้ายแล้ว
ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เล็กๆอ่านี่ครับ
เข้า P เข้าอะไรต่าง
เข้าง่ายครับ ดันขึ้นลงจบเลย ง่ายๆเลย
ๆ อืม
ทีทีก็กดปุ่มได้ทีเดียว
อันนี้
Sport Chrono นี่ครับ มันจะเป็นตัวเหมือนจับเวลารอบด้วยและเป็นนาฬิกาด้วยนะครับ
อ่า ใช่
ซึ่ง Sport Chrono เนี่ยมันจะมาพร้อม drive mode ตรงพวงมาลัย แล้วก็มันจะเพิ่มโหมดก็คือ Sport Plus นี่นี่ตากล้องตัวนี้จะมี
อืม
Sport Plus พร้อมโหมด Launch Control
อืม
มันให้มาคือแบบจัดเต็มสุดๆเลยอ่านี่ก็เป็น
ครับ
Hybrid Auto ให้
พวกเรื่องโหมดเรื่องอะไรต่างๆครับ
นี่ช่วงล่าง
ช่วงล่างมันก็จะปรับไปพร้อมๆด้วยกันนะครับผมได้ความเฟิร์มขึ้น
ช่วงล่างนี่ ช่วงล่างก็จะสามารถ custom ได้ก็คือเราจะเป็นช่วงล่าง normal sport sport plus ตรงนี้เราสามารถเลือกเองได้หมดเลยนะครับ
ใช่
มี e-charge e-hold ก็คือ อันนี้คือ save แบตเตอรี่ไว้อ่า
อือฮึ
หน้านี้ไป
นี่ Sport Chrono
Apple CarPlay Android Auto ทุกอย่างให้ครบนะครับ มี Sport Chrono อ่ะแบบนี้เข้าต่อเลย นี่ครับมันก็จะเป็น Time Record เวลาเราเหมือนเอาไปวิ่งสนามเนาะเป็นเป็น track day ไปอะไรอย่างนี้ก็วิ่งแล้วปุ๊บรอบปุ๊บเราก็ดูว่าเฮ้ยเราขับไปกี่นาทีต่อรอบ สามารถดูได้หมดเลย
อือฮึ นี่คือ Sport Chrono
อันนี้ตรงนี้ ที่เพิ่มขึ้นมา เมื่อกี้ตอนดับเครื่องไม่เห็นไงตัวนี้มันจะเป็นไฟขึ้นมาครับ
ปึ๊บ ไม่มี
มันจะเป็น touch หมดเลย อุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวา เอ ซี Max On Off ตรงนี้ทั้งนี้ให้หมดเลย
ออโต้ได้นะคุณผู้ชมตรงนี้วางของได้นะส่วนส่วนใหญ่วางโทรศัพท์ดีกว่านะ
เก็บของได้
เพราะเป็นเป็น
ใช่
wireless charge ด้วย Type C ชาร์จได้ Traction Control กดตรงนี้ง่ายๆเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของแอร์เนี่ยการปรับแอร์ที่เป็นแบ่งโซนซ้ายขวาถือว่าค่อนข้างแบบใช้ง่ายนะที่เป็นแยกออกมาจากจอตรงนี้ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวเพราะว่าใช้งานค่อนข้างง่ายมันแยกออกมาเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราใช้งานค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆซึ่งที่บอกเลยคือคันนี้เครื่องเสียงเป็น
นี่ บอกเป่าลม
Bose อ่า
บอส
Bose Surround นะครับผมเสียงค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้วางของได้ส่วนใหญ่เราหลักๆเราก็เอาไว้วางกุญแจกันเนาะ
อย่างกุญแจวางโทรศัพท์วางอะไรได้ครับ
ที่ตรงนี้
ตรงนี้อืม
อืมแล้วก็ที่วางแก้วตัวนี้ก็มีมาให้ครบนะครับสองแก้วสองใบด้วยกันนะครับ
ใช่
เปิดมาปุ๊บเจอที่เก็บของได้อีกนิดนึงนะครับก็คือใส่สัมภาระได้อีกเล็กน้อยนะครับส่วนเคสด้านในนี่ก็คือจะมีคู่มือมีอ่าตัว
มีกล่องเก็บของอีกนิดนึง
book service book อะไรต่างๆมีให้ครบเพราะว่าคันนี้รถที่เข้ามาอยู่ที่เราเนี่ยคือประวัติ
มีให้ครบ มีให้ครบ
service ทุกอย่างก็คือครบหมด
ครบหมดเลย
สามารถดูได้ย้อนหลังได้นะครับผมนี่คือการมาตรฐานการคัดรถของทางเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ลูกค้าจะเห็นว่าคนเนี่ยจะเป็นทุกอย่างจะเป็น
ทิม
trim แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก gloss black เนาะ
อืม
พวก gloss black เนี่ย wrap มาหมดแล้ว
ครับ
กันรอยทุกจุดเลย ตรงนี้ฝั่งนี้ทุกอย่างที่เป็นดำเงาตรงนี้คือ
ใช่
wrap มาทุกจุด ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยเลยไม่มี
ครับ คือคันนี้คือคุ้มคุ้มที่เป็นราคามือสองแล้วประหยัดไปเป็นล้านแล้วอะกับการดูแลรักษาจากเจ้าของท่านเดิมเนี่ยที่แรปรถมาอีกประมาณแสนกว่าพร้อมกับความสวยงามก็คือในเรื่องของแม็กอีกกี่แสนเนี่ยโอ้โหพี่บอล
อืม ใช่ครับ อู้เยอะนะ เป็นแสน เป็นแสนเป็นรถฟอร์ด
ถือว่าค่อนข้างคุ้มสำหรับคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้มีหลังคา moonroof บานใหญ่ให้ด้วย
อ่ะ เป็นหลังคา moonroof ซึ่งจะเป็นแบบ fix นะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดได้ แต่ว่ามันจะได้ความโปร่งของในห้องโดยสารเลย
อืมครับ
อืม
แล้วก็มีม่านปิดได้อีกชั้นหนึ่งนะคุณผู้ชมปุ๊บนี่ก็คือใครกลัวร้อนก็ปิดได้อีกทีหนึ่งแต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ร้อนหรอกเพราะว่ากระจกตัวนี้มันทำออกมาค่อนข้างดี
ใช่ กรองแสงกรองความร้อนระดับหนึ่งแถมติดฟิล์มเข้าไปอีก
ใช่
ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าความร้อนไม่เข้าหัวแน่นอน
ใช่ อืม
จะไม่ทำให้เราหัวร้อนใช่ไหม
ไม่หัวร้อน
ไม่หัวร้อนนะ โอเค อ่ะ เปิดอีกที โอเค ประมาณนี้ไหมข้างหน้า
ประมาณนี้เลยสำหรับด้านหน้า
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไป อ่ะ อีกอันนึงที่มีก็คือประตู soft close ครับ ปึ๊บ
soft close
ปิดเลย ใช่ ทั้งสี่บานนะ เราปิดปุ๊บ นี่ อ่ะ เราไปดูด้านหลังกันต่อ
ชึบอ่ะด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ coupe ของ Cayenne คันนี้นะครับ legroom headroom คือ เหลือๆอยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องกังวลเลยม่านก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับไว้สำหรับบังแดดได้ความ private เราก็ได้มากขึ้นนะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้ค่อนข้าง
ใช่ครับนี่แอร์หลังมีให้แอร์เนี่ยทั้งหมดสี่โซนนะแยกอุณหภูมิสี่ที่นั่งไปเลย
ครบนะ ใช่ครับ แล้วก็มีช่องชาร์จแบตโทรศัพท์นะอีกสองพอร์ตด้วยกันก็คือเป็น Type C เรียบร้อยแล้ว และตัวนี้ก็เป็นที่วางแขนอีกทีหนึ่งวางแก้วน้ำได้อีกสองใบนะคุณผู้ชม ก็ได้ความสบายแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมกับราคาค่าตัวของเขาวันนี้คือมาในราคา ห้าจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับ เป็นรถใช้งานปีเดียว อายุเขาแค่ขวบเดียวเท่านั้นนะครับ จากป้ายแดงคือ หก ล้านกว่า คือประหยัดไปมากเลยนะสำหรับป้ายแดงเพราะว่าหายไปแล้วล้านกว่าบาท ถ้าเกิดยังไม่รวมฟิล์มรวมของแต่งอีกเนี่ย อันนี้คือโอ้โหคุ้มมากๆนะครับ คุณผู้ชมได้คันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็คือขับอย่างเดียวยาวๆได้เลยนะครับ
ตัวนี้จริงๆก็ถือว่ามันเป็นตัวใหม่เนาะแล้วปีใหม่ไม่น้อยทุกอย่างล้อก็สวยขึ้นแรปใสทุกอย่างมาครบหมดแล้ว
ใช่
มีอันไหนที่จะต้องติไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่มี
แล้วก็สภาพอย่างเงี้ยคือถือว่าเนี้ยบกริบมากและ
กริบมาครับ
สีขาวของพอร์ชเนี่ยคือคนถามหากันค่อนข้าง
ขาวสวยเป็นขาวสวย
เยอะนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราได้ดำกันมาละสองคันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
แต่ว่าเนี่ยถึงตาของสีขาวแล้วใครที่รอสีขาวอยู่บอกเลยว่า
อย่ารอช้า
รีบเข้ามาดู
นี่แหละ
ถ้ากลัวรถหลุดโอนจองมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้เรื่องไฟแนนซ์ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เรามีรองรับนะครับผม
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับพี่ปอนก็พาทุกท่านมาชมกับรถเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่รอรุ่นไหนไหนอยู่ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ หรือว่าจะฝากเบอร์ทักเข้ามาทางแฟนเพจของเราได้นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี Instagram TikTok ได้ทุกช่องทางเลยทีเดียวหรือว่าใคร
ใช่
ไม่รู้เลย ไม่รู้จักเรา เอาจริงๆนะ ถ้าคุณคุณผู้ชม search เบนซ์ MOTOR MALL หรือว่าเบนซ์อะไรก็ตามแต่เชื่อว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะขึ้นออร์แกนิกอยู่ณตรงนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับอืม
นะครับผม แล้วก็ของเราเนี่ยมีอยู่ที่สาขาเดียว
มีที่เดียวมีที่เดียว
นะครับ อยู่ที่เกษตรนวมินทร์อยู่ตรงตมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผม คุณผู้ชมวิ่งเส้นเกษตรก็ เจอเราอยู่ซ้ายมือได้เลยนะครับผม
เจอเลย
เอาล่ะวันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังหาพออยู่โอกาสของคุณมาถึงแล้วครับผมและสำหรับใครหารุ่นไหนก็ทักกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ปอนก็คงต้องขอตัวคุณผู้ชมลาไปก่อนแล้ววันถัดไปจะเป็นใครพาทุกคนมาไลฟ์สดกันก็ต้องคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับตังผมตังกับพี่ปอนอ่ะ
ใช่ครับ ผมกับตังเหรอครับอ๋อผมกับบอลอ่า
ตังกับพี่ปอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ